สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันกัณณัฐ ภาธรสืบนุกูลนะคะแน่นอนค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาเราได้รับทราบแล้วนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยคือจากฟากฝั่งพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐานะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าหลายคนพอรู้ว่าโอเคละได้นายกรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยและการนำจัดตั้งรัฐบาลต่างๆได้พูดกันเอาไว้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นบ้างคือนโยบายที่ได้หาเสียงกันไปหนึ่งในนโยบายที่สำคัญและเชื่อว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจที่พรรคเพื่อไทยได้บอกเอาไว้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าบางฝ่ายก็บอกว่ายกเลิกเลยไหมหรือว่าแก้ไขสองประเด็นนี้มันแตกต่างกันอย่างไรแล้วกระบวนการต่างๆที่อันจะนำไปสู่การยกเลิกหรือแก้ไขเองก็ตามเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการอย่างไรบ้างแต่ที่สำคัญรัฐธรรมนูญมีความสำคัญกับการเมืองการปกครองในประเทศไทยอย่างไรวันนี้มาพูดคุยกันกับท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านคำนูนสิทธิสมานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรามาพูดคุยกันที่นี่ต้องถามอย่างนี้ก่อนค่ะที่มาที่ไปโอ้โหของการที่ต้องมาคุยกันว่าจะยกเลิกหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เป็นมาเป็นไปยังไงคะ
ก็อันที่จริงเรื่องนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นนโยบายของแทบทุกพรรคการเมือง ตั้งแต่ปี 2562 นะครับที่ว่า
ค่ะ
อยากจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือมีการ จัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วก็เมื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลในช่วงนั้นก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการ แล้วในที่สุดเนี่ยในปี 2563 เนี่ย ก็มีการเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็คือแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 ซึ่งเป็นมาตราว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพิ่มหมวดใหม่ ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วก็ ร่างที่เสนอเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในปี 2563 นั้นเนี่ย ก็มาจากสองฝากฝั่งคือทั้ง
ค่ะ
ฝากรัฐบาลในขณะนั้นก็คือพรรคพลังประชารัฐ กับฝากพรรคฝ่ายค้านในขณะนั้นก็คือพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เนื้อหาก็จะ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ในขณะนั้นเนี่ยก็ได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาก่อนรับหลักการ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาในวาระที่1ก็ปรากฏว่าได้รับเสียงโหวตให้ผ่านวาระที่1 ก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ โหวตเห็นชอบ
ค่ะ
ส่วนสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็โหวตเห็นชอบด้วยคะแนนเกิน1 ใน 3 ก็คือเข้าเงื่อนไขของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งจะต้องกระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อผ่านวาระที่1ก็มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นประกอบด้วยทั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็สมาชิกวุฒิสภา นะครับ พิจารณาในวาระ ที่2นะครับแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยก็ได้มีสมาชิกวุฒิสภาและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จำนวนหนึ่งเนี่ย ท่านก็ ยื่น เสนอความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญว่า ไอ้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยการจัดทำใหม่ขึ้นทั้งฉบับเนี่ย เป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาที่สามารถจะกระทำได้หรือไม่
อ๋อ
นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีคำวินิจฉัยที่
ค่ะ
4/2564 ประมาณเดือนมีนาคมออกมานะครับ โดยสรุปก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเห็นว่ารัฐสภาเนี่ยสามารถจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ แต่ว่าเนื่องจากรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ย มีที่มาจากการออกเสียงเป็นประชามติ นะครับซึ่งก็คือการออกเสียงเป็นประชามติเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2559 เพราะฉะนั้นหากจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีการออกเสียงเป็นประชามติเสียก่อนเพื่อสอบถามประชาชนศาลท่านใช้ศัพท์ทางวิชาการว่าผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ อืม
นะครับ แล้วเมื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่แล้วเนี่ยก็ต้องนำมาออกเสียงเป็นประชามติอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยก็รวมเป็น2ครั้ง ก็คือในครั้งแรกเนี่ยจะต้องกระทำก่อนเริ่มต้นกระบวนการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อศาลมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างนี้เนี่ย ในการลงมติในวาระที่3เนี่ยก็มีการถกเถียงกันว่า รัฐสภาสมควรจะลง มติหรือไม่อย่างไรแต่ในที่สุดเนี่ยก็ลงมติก็ปรากฏว่าไม่ผ่านเพราะว่า
ค่ะ อืม
ถึงผ่านไปก็จะมีปัญหาเนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการทำประชามติ
อ่าค่ะ
ก่อนเริ่มต้นกระบวนการ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับผม เอาอย่างนี้นะครับคือปกติเนี่ยรัฐธรรมนูญทุกฉบับเนี่ยนะครับเขาก็จะมี บท ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็แก้ไขได้ง่ายแก้ไขได้ยากเนี่ยก็แตกต่างกันไปตามแต่ละฉบับเนี่ย
ค่ะ
แต่ไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับไหนเนี่ยนะครับเขามีหมวด ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ย เอาเฉพาะในช่วงใกล้ๆนี้เนี่ยนะครับในปี 2539 เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 2534 ในปี
อืม
2539 เนี่ยนะครับเป็นการแก้ไข มาตราที่ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการเพิ่มเติมหมวดใหม่ ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
แล้วก็ให้กำเนิด สภาร่างรัฐธรรมนูญที่เราเรียกกันย่อๆว่าสสรขึ้นมา
สสรค่ะ
แล้วสรก็จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็นำมาผ่านรัฐสภาในขณะนั้นรัฐสภาก็มีมติ ให้บังคับใช้ได้
อืม
นะครับอันนั้นก็เป็นที่มาของ รัฐธรรมนูญ 2540 นะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการทำประชามติ
ค่ะ อืม
นะครับ อันเนี้ย รัฐธรรมนูญ 2540 เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ที่ยังคงมีผลมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือภาพรวมเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ถามว่า เลิกหรือแก้เนี่ย อันที่จริงเนี่ยมันต้องทั้งสองอย่าง ก็คือว่า
อืม
ถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเลิกฉบับเก่า 2560 เนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 ในมาตราว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือมาตรา 256 เพื่อเพิ่มเติมหมวดใหม่
ค่ะ
ขึ้นมาว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ส่วนรูปแบบการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นประการใด จะมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรรูปแบบของสภาร่างรัฐธรรมนูญจะมีที่มาอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปดูในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 ซึ่งจะต้องเสนอต่อไปหลังจากผ่านการทำประชามติครั้งแรกสอบถามประชาชนแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเผื่อประชาชน ท่านตอบออกมาว่าไม่เห็นด้วย รัฐธรรมนูญ 2560 ดีแล้วก็จบไป ก็ไม่สามารถจะจัดทำได้ แต่ว่าการแก้ไขรายมาตราก็สามารถที่จะกระทำได้แต่ถ้าประชาชน
ทำได้
ตอบว่าเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยก็มาเริ่มต้นกระบวนการแก้ไขมาตรา 256 ให้มีหมวดใหม่ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ เพื่อสามารถทำฉบับใหม่ได้ใช่ไหมคะโอ้กระบวนการก็จริงๆก็ค่อนข้างหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับครับ โอ้หลายขั้นตอนมากแล้วใช้เวลาครับเพราะว่าที่จริงเนี่ยผมสรุปภาพรวมอย่างนี้ก็แล้วกันว่า
อ่าใช่ ค่ะ
สมมุติว่าต่อให้ผ่านการประชามติครั้งแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะยังจะต้องมีการประชามติอีก2ครั้ง
อืม
ครั้งที่2ก็คือว่า เมื่อร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 เนี่ย สมมุติว่า ผ่านเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วเนี่ย เงื่อนไขในมาตรา 256 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยเขากำหนดไว้เองว่า ในการแก้ไขเพิ่มเติม มาตราหรือหมวดว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย หลังจากผ่านวาระ3แล้วเนี่ยก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยจะต้องไปผ่านประชามติก่อน
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประชามติครั้งที่ 2แล้วนะ
ครั้งที่สองค่ะ
แล้วยังมีครั้งที่3อีกก็คือว่า สมมุติว่าผ่านประชามติครั้งที่2 ก็เกิดมีสภาร่างรัฐธรรมนูญตามรูปแบบที่เสนอมาจะอย่างไรก็ตามแต่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วเนี่ย ก็ต้องนำไปประชามติอีกครั้งหนึ่งว่าประชาชนจะเอาด้วยไหมกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ สภาร่างรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะมีที่มาอย่างไรเนี่ยจัดทำขึ้น รวมทั้งสิ้นเนี่ยก็เป็นการทำประชามติ3ครั้ง เฉพาะการทำประชามติเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลา พอสมควรทีเดียว
ค่ะ
เพราะว่าพระบัญญัติ ประชามติปี 2564 เนี่ยกำหนดไว้ว่าการทำประชามติเนี่ยเมื่อกำหนดวันเนี่ย ก็จะต้องใช้เวลา 90 ถึง 120 วัน
อืม
ก็สรุปว่าครั้งหนึ่งก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 เดือน 3 ครั้งนี่ก็เข้าไปเกือบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วยังระยะเวลาการจัดทำรัฐธรรมนูญของสภาร่างรัฐธรรมนูญที่อาจจะเกิดมีขึ้นหรือที่จะเป็นรัฐสภาทำเองเนี่ยก็ปกติก็ใช้เวลาในอดีตที่ทำมาก็ ไม่ต่ำกว่า 8 เดือน นะครับ
ก็รวมๆแล้ว
รวมๆแล้วผมว่าก็ประมาณไม่น้อยกว่า 2 ปี
อ่า
ใน 2 ปีเนี่ยมันต้องผ่านการประชามติ
ค่ะ
3 ครั้ง ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาเนี่ยอย่างน้อย 1-2 ครั้ง นะครับก็คือครั้งแรกก็คือ การพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา
ค่ะ
256 นะครับซึ่งก็ ใช้เวลาอีกผมว่าไม่น้อยกว่า 3-4 เดือน
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ครั้งที่2ที่รัฐสภาจะพิจารณาก็คือมันมีประเด็นว่า หลังจากสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือองค์กรใดๆก็ตามแต่ที่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 บัญญัติขึ้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ทำรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องนำมาผ่านรัฐสภาก่อนหรือไม่อย่างไร
โอ้
นะครับถ้านำมาผ่านรัฐสภาก่อนรัฐสภาก็ต้องใช้ เวลาในการพิจารณาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาอีก
ไม่ต่ำกว่า2 ปีฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ก็กลายเป็นเรื่องเร่งด่วนที่หมายเหมือนกับว่าหลายๆพรรคก็เอาชูเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพูดคุยกันทีนี้ก็เลยต้องย้อนกลับไปถามละค่ะว่าการพูดคุยกันเรื่องนี้มาเป็นระยะระยะเหมือนที่ท่านบอกว่าพยายามจะทำมาตั้งแต่ปี 62 ใช่ไหมคะแล้วก็มาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นนโยบายสำคัญในปี 66 นี้เพราะฉะนั้นความสำคัญเองของบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญต่อการเมืองการปกครองเนี่ย เราจะอธิบายได้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็รัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นบทบัญญัติที่ก่อตั้งองค์กรทางการเมือง เขียนความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรทางการเมือง สิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของการเมืองการปกครองของประเทศเนี่ยก็จะบรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ถ้าถามว่า แล้วทำไม จะต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่
ค่ะ
นะครับใช้วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเก่าหรือฉบับปัจจุบันนี้ไม่ดีกว่าหรือ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับแต่ฝ่ายที่เขาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย เขาก็มักจะมองในความคิดที่ว่าที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย มีที่มา ในยุคของคณะรัฐประหารก็คือคณะคสช.
คสช.ค่ะ
เหมือนเมื่อคราวรัฐธรรมนูญ 2534 นะครับก็ มีที่มาจากคณะรัฐประหารเมื่อปี 2534 ก็คือคณะรสช.
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดมีวิกฤตทางการเมือง พฤษภาธมิฬ 2535 มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทันที 4 ประเด็นหลังเกิดเหตุการณ์นองเลือดแล้วก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใหญ่ในปี 2538 แต่ว่า เนื่องจากมีเหตุการณ์ทางการเมืองที่ยังมีคนเรียกร้องรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนกันอยู่อีกเนี่ยนะครับสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนั้นหลังจากที่รัฐสภามีมติให้ตั้งคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตยหรือคพป.ชุดท่านอาจารย์หมอประเวศวสีเป็นประธานแล้วเนี่ยนะครับ รัฐบาลหรือพรรคชาติไทยในขณะนั้น
ค่ะ
ท่านบรรหารศิลปอาชาเนี่ย ก็นำมา เป็นนโยบายรณรงค์หาเสียงว่าถ้าท่านได้เป็นรัฐบาลเนี่ย ท่านจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามแนวทางของคพป.เมื่อท่านเข้ามาท่านก็ดำเนินการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนั้นอยู่ในมาตรา 211 เพื่อจัดให้มีรูปแบบของ
ค่ะ
สภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาอันนั้นก็เป็นที่มาก็ต้องให้ เครดิตท่านนะครับ แค่นี้ เหตุการณ์มันก็อาจจะ คล้ายคลึงกันบ้างนะครับเมื่อมาถึงยุคของคสช.นะครับอันที่จริงก่อนหน้านี้มันก็จะมีรัฐธรรมนูญแทรกอยู่ฉบับหนึ่งคือรัฐธรรมนูญ 2550 ซึ่งก็ เกิดขึ้นในยุคของคณะรัฐประหารคือคณะคมช.อยู่ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
แต่รัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ยก็ผ่านการประชามติ ในเดือนสิงหาคม 2550 แต่ในที่สุดเนี่ยก็สิ้นผลไปเพราะการรัฐประหารปี
ค่ะ
2557 นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของฝ่ายที่ต้องการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญ
ขึ้นมาใหม่ค่ะ
ฉบับใหม่ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ บทบัญญัติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ให้แก้ไขค่อนข้างยาก นะครับแตกต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆนะครับ อย่างเป็นต้นว่าพวกเราคงจะทราบกันดีว่าอย่างในวาระที่1และวาระที่3เนี่ย นอกจากเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดแล้วเนี่ยในจำนวนนี้เนี่ยเฉพาะในวาระที่1กับวาระที่3เนี่ยต้องมีเสียงสวเห็นชอบด้วย1ใน3นะครับคือ84คนถ้าเป็นสวชุดใหม่200คนจำนวนก็จะลดลงไปนะครับแล้วก็ในวาระที่3เนี่ยต้องมีเสียงของฝ่ายค้านเห็นด้วย
ค่ะ
20% นะครับแล้วก็ในมาตราสำคัญที่เกี่ยวกับ คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆแล้วก็อำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระหรือศาลเนี่ยถ้าไปแก้ไขเนี่ยก็ต้องจัดทำประชามติ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดกันว่า เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไหนๆเรื่องสำคัญสำคัญก็จะต้องทำประชามติแล้วเนี่ย เราเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยดีหรือไม่ซึ่ง ผู้ที่เห็นต่างก็มีมากเพราะว่าการทำประชามติครั้งครั้งหนึ่งผมไม่แน่ใจใช้เงินก็คงมากพอสมควร
ค่ะ
ประมาณ 3,000 ล้านถึง 4,000 ล้านก็ประมาณเท่ากับการเลือกตั้งครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า ถ้าจะทำแนวนี้เนี่ยกว่าจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันต้องทำประชามติถึง3ครั้ง แล้วถ้าไปกำหนดให้มีสสรมาจากการเลือกตั้งอีกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันก็เท่ากับว่าต้องจัดการเลือกตั้งขึ้นมาอีกเนี่ย ใช้เงินรวมกันแล้วเกินหมื่นล้าน นะครับ ก็อันนี้ก็มีผู้ที่ไม่เห็นด้วยแต่อย่างไรก็ตามแต่มาถึงนาทีนี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ก็เป็นสิทธิ แล้วก็เป็นความเห็นของพรรคการเมือง ที่เขา ร่วม กันจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ในขณะเดียวกันพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็เคยเห็นด้วย นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องนี้ก็ได้เคยมีการ ส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วและศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรที่รัฐธรรมนูญบัญญัติรองรับไว้ว่าให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นที่สุดและผูกพันทุกองค์กรเนี่ยก็ตอบมาแล้วว่า
ค่ะ
ก็ทำได้
อืม
ถ้าจะจัดทำทั้งฉบับก็ต้องทำได้แต่ก่อนเริ่มต้นกระบวนการใดๆเนี่ยต้องทำประชามติเสียก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
จะเห็นด้วยหรือเห็นต่างเนี่ยอันนี้ก็สุดแท้แต่เหตุผลของแต่ละฝ่าย แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้
ค่ะ ค่ะ
ควรทำหรือไม่ผมคิดว่าเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีท่าน เข้ารับหน้าที่เมื่อมีการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งก็มาจาก สลายขั้วแล้วเนี่ยนะครับก็สมควรที่จะได้มีการหารือกันให้ละเอียดให้กว้างขวางว่า สมควรจะทำหรือไม่อย่างไรเพราะมันจะมีรายละเอียดตามมาอีกพอสมควรครับ
ค่ะนั่นเท่ากับว่าครั้งนี้เราก็คือไม่ต้องส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญแล้วเพราะว่ามีการพูดคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งเท่ากับว่าสิ่งถ้าจะทำหลังจากนี้ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับยกเลิกแล้วทำใหม่ทั้งฉบับก็ต้องทำประชามติก่อน
อันเนี้ยก็คือถือว่าเป็นการทำตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แต่ถามว่า ถ้า คณะรัฐมนตรี มีมติออกมา ให้จัดทำประชามติแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีผู้ เห็นด้วยก็แล้วไป
ค่ะ
แต่ถ้ามีผู้ไม่เห็นด้วยและเห็นว่าเป็นการทำประชามติที่ขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็อาจจะมีผู้ ยื่นคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญอีกก็ได้
อ๋อ
ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคำถามที่
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีกับกกต.เนี่ยจะกำหนดคำถามออกมายังไงในการคำถามประชามติ
กับประชาชน
เพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญในคำวินิจฉัยที่ 4/2564 เนี่ย ท่านก็ สรุปไว้ว่ารัฐสภามีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่จะต้องสอบถามประชาชนเสียก่อนเริ่มดำเนินการ ไอ้คำขึ้นต้นเนี่ยเป็นคำสำคัญนะครับรัฐสภามีอำนาจถ้าถามเพียงว่าความเห็นส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
ถ้าถามเพียงว่า ท่านเห็นสมควรให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ก็คงจะเป็นการถามกว้างๆก็
ค่ะ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเผื่อไปลงรายละเอียดว่า ท่านเห็นสมควรให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยวิธี
อื
1 2 3 4 5 หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็อาจจะมีประเด็น
ม อืม
ที่อาจจะมีผู้เห็นต่างเห็นแย้งได้ นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดซึ่งผมคิดว่า ในการอภิปรายใน รัฐสภาเมื่อวานนี้ผมก็ได้ฝากเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลใหม่ว่า
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องคิดให้รอบคอบ นะครับว่าเราจะต้องกระทำตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด และที่สำคัญก็คือว่ารูปแบบของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถ้าประชาชนเขาเห็นด้วยเนี่ย คณะรัฐมนตรีเนี่ยควรจะรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย
อืม
ของฝ่ายรัฐบาลของฝ่ายค้านของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมีส่วนสำคัญอยู่เนี่ยนะครับอย่างรอบคอบก่อนที่จะเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา
ค่ะ
256 ฉบับของคณะรัฐมนตรีเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวม
ค่ะทีนี้ในกรณีถ้าไม่ยกเลิกแต่เป็นการแก้ไขเฉยๆตัวมาตรา 256 เราต้องไปแตะอะไรเขาอีกไหมคะ
ก็ ถ้าแก้ไขเฉยๆจะแก้ไขมาตราใดก็แก้ไขไป
อืม
ตามเงื่อนไขของมาตรา
อ่า
256 ก็สามารถที่จะแก้ได้
ค่ะ
แล้วรัฐธรรมนูญ 2560 นี้ก็แก้ครั้งใหญ่มาคือแก้ไขระบบเลือกตั้ง
ค่ะ
ซึ่งเรื่องระบบเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปทำประชามติ
อื
ก็แก้ไขสำเร็จไปแล้ว
ม อ่า
นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
บางประเด็นที่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยมันจะต้องไปทำประชามติแล้วในหลายๆประเด็นเนี่ย ถ้าเกิดมีความคิดเห็นที่ต่างกันระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะไม่ผ่าน
อืม
เพราะว่า ไม่สามารถที่จะได้เสียงของสมาชิกวุฒิสภา1 ใน 3 ได้คือประเด็นที่พูดกันมากก็คือมาตรา
ค่ะ อ่าค่ะ
272 ซึ่งเป็นบทเฉพาะการที่ ให้ อำนาจสมาชิกวุฒิสภาชุดผมเนี่ยชุดแรกเนี่ยสามารถร่วมให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรจะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้ซึ่งในขณะนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีร่างเสนอเข้ามา
อ่า
อยู่ค้างอยู่ในรัฐสภาเนี่ย
ว่าให้ยกเลิกมาตรานี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งอันที่จริงเนี่ย มาตรานี้ถึงไม่ยกเลิก มันก็จะเลิกไปเองอยู่แล้ว
อ่า
เมื่อถึงเดือนพฤษภาคม 2567 เมื่อวาระของสมาชิกวุฒิสภาชุดแรกตามบทเฉพาะกาลหมดลงไป
ค่ะ หมด
งั้น ประเด็นของมาตราสำคัญมาตรานี้ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเกือบทุกคนไม่เห็นด้วยเนี่ยนะฮะ ถึงไม่แก้มันก็จบแล้ว
อืม
และ ถึงไม่แก้เนี่ยโอกาสที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งก่อนเดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ย เราก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันก็ไม่น่าจะมี
ไม่น่าเป็นกังวลในประเด็นนี้แหละ
นะครับไม่ น่าจะเป็นกังวลในประเด็นนี้ระบบการเลือกตั้งก็แก้ไปแล้ว
อ่า ค่ะ
คราวนี้มีประเด็นอะไรที่คิดว่าควรจะแก้เนี่ย
ค่ะที่เขาคุยกัน
ก็หารือกันอันนี้ก็เป็นความเห็นของฝ่ายที่เห็นว่าก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
ให้สิ้นเปลืองเงินทอง ประกอบกับ ฝ่ายที่เห็นควรแก้รายมาตราเนี่ยก็เป็นกังวลหรือเป็นห่วงว่า ถ้ามีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันจะเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
มีคณะที่ทำการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยเขาก็ได้เสนอรูปแบบของ ร่างรัฐธรรมนูญในฝันที่เขาต้องการออกมาซึ่ง ในหลายกรณีเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ว่า ถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่าถามผมว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ค่ะ อืม
ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยก็ ทางพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเขาก็ประกาศแล้วว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกเนี่ยเขาจะหารือกันเพื่อที่จะมีมติให้มีการจัดทำประชามติ
อืม
ว่าประชาชนจะเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดนั้นเนี่ยค่อยไปว่ากันอันนี้ทางที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางที่สองเนี่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ได้เสนอยติ ไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วว่า ให้เสนอแนะให้คณะรัฐมนตรี จัดทำประชามติ เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถ้าผ่านมติของสภาผู้แทนราษฎรผ่านหรือไม่ผ่านผมไม่ทราบก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลเขาก็อาจจะเห็นว่าคณะรัฐมนตรีจะมีมติอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางที่3เนี่ยก็คือว่าประชาชน 50,000 คนเขาก็กำลังกันเข้ารายชื่อ เพื่อจะเสนอแนะให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยจัดทำประชามติเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางมันก็จะไปจบที่คณะรัฐมนตรีอยู่ดีก็คือตามกฎหมายประชามติ 2564 เนี่ยนะครับ อำนาจการจัดทำประชามติเนี่ยมันเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรี
อืม
แต่ว่า ก็จะมีช่องทางอื่นก็คือว่า ถ้ารัฐสภาเสนอแนะมาคณะรัฐมนตรีก็ต้องนำไปพิจารณา ถ้าประชาชนเสนอมาคณะรัฐมนตรีก็ต้องนำไปพิจารณาส่วนคณะรัฐมนตรีจะมีความเห็นอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือภาพรวม
ค่ะถ้างั้นสุดท้ายเลยบทบาทของพี่น้องประชาชนสำคัญในครั้งนี้ก็คืออยู่กับการทำประชามติ
ประชามติครับ
ค่ะส่วนหนึ่งสำคัญซึ่งเดี๋ยวทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยพี่น้องประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมก็เดี๋ยวต้องรอการพูดคุยกันในการเปิดประชุมครม.ครั้งแรก
ใช่ครับแล้วก็ขอเรียนว่าประชามติในประเทศไทยเนี่ยมันก็เพิ่งเกิดขึ้น2ครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรกก็เดือนสิงหาคม 2550 ครั้งที่2ก็เดือนสิงหาคมอีกเช่นกัน
ค่ะ
2559 ทั้ง2ครั้งเนี่ยล้วนเป็นประชามติเกี่ยวกับรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งสิ้น โดยครั้งที่2เนี่ยมีคำถามเพิ่มเติมมาเรื่องให้อำนาจสมาชิกวุฒิสภาเข้าไปร่วมให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีแต่ครั้งนี้คำถามจะเป็นอย่างไรหรือจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยก็ต้องคอยติดตามดู
ค่ะ
การประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกๆครับ
ค่ะ ก็ติดตามกันยังสรุปไม่ได้หรอกค่ะว่าวันนี้จะยกเลิกหรือแก้ไขทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอแกนนำพรรครัฐบาลทั้งหลายว่าจะมีการพูดคุยกันในคณะรัฐมนตรีอย่างไรแต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศชาติเรานะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะและหมดเวลาสำหรับเคลียร์คัดชัดเจนในวันนี้แล้วค่ะดิฉันพร้อมด้วยแขกรับเชิญลากันไปพร้อมกันตรงนี้สวัสดีค่ะ